อยากเป็นแฟน Ink waruntorn ต้องทำยังไงดีอ่ะ อืม ก็ต้องเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี สายตาหลอกกันไม่ได้ไง ก็จะรู้สึกเหมือนได้เป็นแฟนเขา ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย Ink waruntorn เขาออกเพลงชื่อสายตาหลอกกันไม่ได้ ซึ่งเป็น เอ็ม วี ที่ทำเหมือนกับว่าเราเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ไปออกเดทกับอิง แล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่า เอ้ย เอ็ม วี นี้มันน่ารักจังเลย ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ ในขณะที่ เอ็ม วี ปกติเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกแบบใกล้ชิดสนิทสนมหรือว่าอยู่ใกล้ขนาดนั้น เขาทำยังไง เอ็ม วี นี้ถึงได้ลุคแบบนั้น วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาอธิบายให้ฟัง ซึ่งเรื่องที่เราจะอธิบายเนี่ยมี สาม อย่างค่ะ ก็คือ หนึ่ง สิ่งที่เรียกว่า พี โอ วี สอง กล้องแบบ handheld สาม เรื่องของเลนส์ระยะกล้องที่ใกล้เคียงสายตามนุษย์มากที่สุด อย่างแรกเลยก็คือ เอ็ม วี เนี่ยนะคะ คู่สีเนี่ยเขาจะใช้สีโทนเย็นมากเลย คือปกติอะประเทศกรุงเทพของเราเนี่ยมันไม่ได้มีสีสันที่แบบเย็นตาเย็นใจอย่างนี้ แต่ว่า เอ็ม วี เนี้ยจงใจถ่ายมาให้สีมันค่อนข้างมัวมัวเฟดเฟดใส่ฟิลเตอร์ให้มันฟุ้งๆ เสร็จแล้วก็ย้อมสีให้ออกไปในโทนเย็น ซึ่งทันทีที่แบบเมืองที่ปกติเราเห็นในชีวิตประจำวันเป็นโทนร้อน มันโดนเปลี่ยนเป็นโทนเย็นอะอย่างแรกเลยคือมันให้ความรู้สึกที่แฟนตาซี ก็คือปกติเราไม่ได้เห็นกรุงเทพเป็นแบบนี้ ดังนั้นลุคแบบฝันๆหวานๆเด็ดๆของ เอ็ม วี เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เลนส์กล้องและฟิลเตอร์ แล้วก็สีที่เขาเกรดเลย และอีกเหตุผลหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับอิงมากเนี่ยเป็นเพราะว่าระยะเลนส์ที่เขาเลือกใช้ค่ะ ดวงตาของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทำงานเหมือนกับเลนส์กล้องเหมือนกันนะ คือเรามองเห็นเป็นระยะ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยระยะเลนส์ที่เราใช้กันเนี่ยก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ สิบหก มิลลิเมตรไปจนถึง แปดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ยี่สิบแปดมิลลิเมตร เนี่ยเป็นระยะที่ใกล้เคียงกับสายตาของมนุษย์มากที่สุดอะเลนส์ที่เขาใช้เยอะใน เอ็ม วี เนี่ยก็เลยเป็นเลนส์ สามสิบห้า มิลลิเมตร เหมือนกับว่าเราได้คุยกับผู้กำกับอะแล้วตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจอยากจะถ่ายด้วยเลนส์ สามสิบห้า ด้วยซ้ำ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะพอถ่ายทำจริงๆเราใช้แต่ สามสิบห้า มันก็มีระยะบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกแคบเกินไป บางอันก็เลยเปลี่ยนเป็นเลนส์ ห้าสิบ มิลบ้าง บางอันที่เป็นร้านที่แคบมากๆก็เลยใช้เลนส์วายบ้าง แต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็มักจะใช้เลนส์ที่มันใกล้เคียงกับระยะสายตาคนมากๆ ถ้าเกิดว่าใครต่อไปในอนาคตเนี่ยอยากจะทำงานที่มันให้ความรู้สึกแบบ personalize แบบเหมือนกับว่าเราอยู่ใกล้ๆ อยากจะให้ความรู้สึกใกล้เคียงสายตาคนมากที่สุดอะ การที่เราเลือกใช้เลนส์ระยะประมาณแบบ ยี่สิบแปด สามสิบห้า มากสุด ห้าสิบ อะไรเงี้ย ก็จะทำให้ได้เอฟเฟกต์แบบนั้นแหละ ข้อต่อมาที่ทำให้ เอ็ม วี เนี้ยมันรู้สึก personal มากๆเนี่ยก็คือการใช้กล้องแบบ handheld ค่ะ handheld คือเทคนิคการใช้กล้องแบบขยับไปขยับมา ซึ่งจริงๆเป็นเทคนิคที่ง่ายมากที่สุด แล้วใครๆที่เริ่มใช้กล้องเนี่ยก็มักจะเริ่มจาก handheld ก่อน เพราะนึกออกปะ มันเป็นวิธีการที่เราหยิบกล้องขึ้นมาโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้ง แต่คุณรู้ไหมว่ากว่าบนโลกนี้เราจะสามารถทำเทคนิค handheld ที่กล้องมันไม่สั่นจนกระทั่งภาพดูไม่ออกได้เนี่ย มันเป็นเวลานานมากเลยนะที่เราพัฒนากล้องมา กล้องแบบแรกในโลกเนี่ยเรียกว่า Camera Obscura ค่ะ เป็นแค่กล่องดำๆที่เจาะรูเสร็จแล้วก็ใช้แสงกับเงาทาบกันให้เกิดภาพ Camera Obscura เนี่ยชื่อของไทยมันคือกล้องทาบเงาเพราะมันทำงานอย่างนี้จริงๆ มันทาบแสงกับเงาออกมาเป็นกล้อง กล้องในยุคต่อๆมาต่อจาก Camera Obscura เนี่ยก็จะเป็นกล้องแบบที่เราเคยเห็นกล้องใหญ่ๆที่มีขาตั้งแล้วก็มีผ้าคลุม ถ้าเรามองภาพสมัยโบราณเนี่ยเรามักจะเห็นว่าคนไม่ค่อยยิ้ม คนจะยืนแบบหน้าตึงๆ นั่นเป็นเพราะว่ากล้องสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้น้ำยาฉาบ แล้วก็ใช้แสงที่มีความไวมากๆเนี่ยชุบเข้ามาสะท้อนกับวัตถุแล้วทำให้เกิดภาพ ดังนั้นเนี่ยวัตถุจะต้องยืนนิ่งๆเป็นเวลานานมากกว่าภาพจะปรากฏขึ้นมาในแผ่นฟิล์ม ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยถ่ายภาพแล้วท่าโพสเขามันไม่ค่อยแบบหวือหวาเท่าไหร่ไม่เหมือนสมัยปัจจุบัน ต่อมากล้องก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นกล้องแบบที่เรารู้จัก เช่นกล้องฟิล์มโกดักรุ่นแรกๆอะไรอย่างนี้ แต่กล้องพวกนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นแค่กล้องภาพนิ่ง กล้องวิดีโอเนี่ยเริ่มมาพัฒนามากๆในยุคหลังๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูวิดีโอเก่าๆสมัยรุ่นพ่อแม่เรา เวลาพ่อแม่เดินถ่ายเราจะรู้สึกว่าภาพมันสั่นมากเลย เพิ่งจะไม่นานมานี้เองที่คนเราคิดค้นระบบ gimbal ภายในกล้องทำให้กล้องมันมีความนิ่งมากพอที่จะถ่ายอะไรแบบนี้ได้ ซึ่งที่เราพูดมาทั้งหมดก็ไม่มีอะไรเราแค่บอกว่ากว่าตากล้องเนี่ยจะเดินตามน้องอิงแล้วให้ความรู้สึกแบบ handheld personal แบบตัวต่อตัวกับน้องอิงได้เนี่ยมันคือความสวยงามของเทคโนโลยีที่พัฒนามาอย่างยาวนานนะคะ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยพวกเราก็คงจะไม่มีทางรู้สึกเหมือนเป็นแฟนน้องอิงได้ขนาดนี้ เราพูดถึงเรื่องกล้องแล้วพูดถึงระยะเลนส์แล้วเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องวิธีการเล่าเรื่องแบบ พี โอ วี หรือ Point of View พี โอ วี เนี่ยเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบหนึ่งค่ะที่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมเยอะๆเนี่ยจะเจอวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้เยอะมากก็คือมุมกล้องที่เหมือนเขาเรียกว่าเราเป็น first person perspective เราเป็นบุคคลคนนั้นที่กำลังไปเจอเหตุการณ์นั้นเราก็เจอ เอ็น พี ซี ที่มาคุยกับเราเพื่อง่ายๆว่า เอ็ม วี เนี้ยดีไซน์ให้เหมือนน้องอิงอะเขาเป็น เอ็น พี ซี ที่คุยกับเราผ่านเกม จริงๆเรื่องของ point of view มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากก็แค่เราจะชี้ให้เห็นเฉยๆว่าเวลาที่เราเลือกถ่ายทำอะไรต่างๆอะถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่มีไอเดียในการถ่ายอะการไปดูเกมหรือการไปดูสื่ออื่นที่มันไม่ใช่เป็น เอ็ม วี หรือเป็นหนังซะทีเดียวอะเราก็จะได้แบบมุมมองใหม่ๆบ้างทีนี้เรามาพูดถึงคู่สีของ เอ็ม วี นี้ เอ็ม วี นี้เนี่ยใช้คู่สียอดฮิตค่ะก็คือสีคู่ตรงข้ามฟ้ากับเหลืองแล้วก็แบ่งคู่สีออกมาเป็นฟ้าบ้างน้ำเงินบ้างเขียวบ้างส่วนทางฝั่งเหลืองนี่ก็เป็นเหลืองบ้างส้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยตั้งแต่ซีนแรกที่แบบว่าเปิดมาเนี่ยเราเห็นเป็นท้องฟ้าแล้วก็มีโลโก้ Box Music สีเหลืองโผล่ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ค่อยๆแพนลงมาเป็นประตูบ้านสีฟ้าแล้วอิงเนี่ยก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้าพอดีสีฟ้าเนี่ยเป็นสีทำให้รู้สึกเย็นใจปลอดภัย friendly อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย choice ที่เขาเลือกเกรดภาพให้เป็นโทนเย็นอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วกับการที่นางเอกของ mv เนี่ยใส่เสื้อสีฟ้า มันทำให้รู้สึกแบบทุกอย่างมัน friendly เป็นเพื่อนกันแบบปลอดภัยไม่มีพิษภัยไปหมด ยังไม่นับรวมถึงหน้าน้องอิงที่มีลักษณะหน้าที่แบบค่อนข้างจะเหมือนเด็กอ่อน อันนี้เป็นเรื่องของสัดส่วนใบหน้าละ คนเราอ่ะมักจะรู้สึกว่าใบหน้าที่คล้ายเด็กอ่ะจะเป็นหน้าที่น่าไว้ใจ friendly น่าเอ็นดูค่ะ ซึ่งสัดส่วนใบหน้าของเด็กทารกเนี่ยก็คือหัวโต ตาโต จมูกเล็ก ปากเล็ก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดูหน้า Ink waruntorn เนี่ยก็จะเห็นว่าหน้าน้องมีความใกล้เคียงกับหน้าเด็กอ่อนค่อนข้างมาก ดังนั้นแบบจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมบางคนเราเห็นหน้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้หน้าตาน่ารักจังเลย หรือตัวการ์ตูนบางตัวดูเรารู้สึกน่าเอ็นดู ในขณะที่ตัวการ์ตูนบางตัวดูเรารู้สึกว่าหน้าตามันหลอนจัง แล้วคนบางคนหน้าตาดูไม่น่าไว้ใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อันทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของการดีไซน์ล้วนๆเลย อีกหนึ่งอย่างที่ mv นี้ทำเยอะนะคะ ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือการมีระยะหน้า มีระยะกลาง และก็มีระยะหลังที่แต่ละอย่างเนี่ยเลือกโฟกัสแค่อย่างเดียว การเลือกระยะโฟกัสแค่ subject แล้วก็ปล่อยให้ฉากหลังมันเบลอไปหมดเนี่ย มันคล้ายกับการมองเห็นของสายตามนุษย์มาก ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้อยู่เสร็จแล้วคุณลองหันไปมองนิ้วตัวเองอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกเลยว่าคุณน่ะเห็นภาพอะจากที่ตอนแรกอะภาพหน้าเราเป็นภาพที่ชัดอะมันก็จะค่อย shift ไปเป็นนิ้วคุณที่ชัด แล้วภาพเราก็เบลอ เสร็จแล้วเมื่อคุณมองกลับมาที่เราอะนิ้วคุณก็กลายเป็นเบลอแล้วเรากลายเป็นชัด คือสายตาคนเราอะมันเลือกชัดได้ทีละอย่าง จงใจถ่ายให้มันมีหน้าเบลอกลางชัดหลังเบลออะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งคล้ายกับสายตามนุษย์มากขึ้น ยิ่งแบบว่าเขาเล่นในการที่เอาแบบมือถือมือถือขึ้นมาแล้วให้มือถือมันเบลอๆแล้วเป็นภาพอิงอยู่ข้างหน้าเหมือนเราถ่ายภาพเขาเนี่ยมันยิ่งให้ความรู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นมือของเราเองอะต่อไปเรามา react mv นะคะ อันนี้คือฉากแรกที่เริ่มมาแล้วเป็นแบบรั้วฟ้าน้องอิงฟ้า แล้วก็เนื่องจากน้องอิงเขาย้อมผมเป็นสีน้ำตาลอมทองเฉยๆเนี่ยน้องเขาก็เลยเป็นสีแบบเหลืองๆขึ้นมา สีฟ้ากับเขียวเนี่ยเป็นสีข้างเคียงกันนะคะ แล้วก็พอเบรกด้วยเฟื่องฟ้าสีชมพูขึ้นมาเนี่ยทำให้งานทั้งหมดดูสดใสขึ้นมาเลย และนี่ก็คือการมีระยะหน้าเป็นมือถือแบบที่เราบอกไปค่ะ
ทีก็ยังไม่ชัวร์
อ่าน่ารัก ระยะชัดของเลนส์ที่เขาใช้เนี่ยแคบมากเลยนะ น่าจะเปิด F ต่ำมากจริงๆอะ
มันอยู่ที่ไหน
How to ถ่ายฟุตบาทประเทศไทยให้สะอาด เอาน้องอิงมายืนค่ะ ทุกอย่างจะดูสะอาดและน่ารักขึ้นทันที
เคยได้ยิน
อันนี้คือคาเฟ่มะม่วงนะคะ ซึ่งตัวคาเฟ่เนี่ยเป็นสีเหลืองแบบเหลืองส้มไปหมดทั้งคาเฟ่เลย แล้วก็พออิงใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ในคาเฟ่สีเหลืองเนี่ย มันก็ยังคงคู่สีฟ้าเหลืองอยู่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนเริ่มต้น mv อ่ะ สีฟ้าจะเยอะหน่อย แล้วสีเหลืองน้อยหน่อย ตอนนี้สีเหลืองจะเป็นพระเอกแล้ว แล้วสีฟ้าน้อย
อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกัน
ชอบความกล้องไหวของช็อตที่มันเป็นต้นไม้มากเลยอะอันนี้คือแบบ super handheld แบบไม่ใส่โรนินไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นแบบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกล้องสมัยก่อนนี้ทำไม่ได้นะอ้วกแตก เราว่าการเกรดสีไปในโทนเย็นอะช่วยซีนนี้มากเลยซีนตรงถนนราชดำเนินซีนเนี้ยด้วยความที่รถแต่ละคันอะเป็นสีแดงมั่งเหลืองมั่งเขียวมั่งชมพูมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วสีมันไปกันคนละทิศคนละทางสุดๆเลยถ้าเกิดเขาไม่แบบเกรดสีปาดโป้งเป็นโทนฟ้าลงมาเนี่ยช็อตนี้จะไม่สวยเลยช็อตนี้จะดูเหมือนแบบ everyday ที่พวกเราเดินร้อนๆในถนนราชดำเนิน จริงๆคนทำ เอ็ม วี เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะก็ได้นะเขาอาจจะคิดว่ามันน่ารักดี แม้แต่ซีนตุกๆซีนเนี้ยก็ยังเป็นซีนที่อิงใส่เสื้อสีฟ้าเราเส้นหยุ่ยๆข้างหลังตุกๆกับเป็นสีส้มมันก็เลยยังแบบคุมธีมคุมโทนสีทั้ง เอ็ม วี อยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจงใจหรือว่าแค่ตุกๆคันนี้ผ่านมาแต่ว่าเท่าที่คุยกับผู้กำกับเนี่ยเรื่องของการที่อยากจะให้ เอ็ม วี มันเป็น พี โอ วี ชัดๆก็คือเป็นสไตล์ที่เขาแบบคิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โทนที่แตกต่างจากส่วนอื่นๆใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะเป็นโซนในร้าน Space Cat Lab เนอะที่เป็นแบบร้านล้างฟิล์มร้านนี้เนี่ยจะออกโทนสีชมพูม่วงฟ้าแต่ว่าหลักๆอ่ะเขาก็ยังคุมโทนให้มันเป็นฟ้าแล้วก็ยังเป็นโทนเย็นอยู่มันก็เลยยังไม่รู้สึกกระโดดจากตรงอื่นไปมากนักแต่ก็รู้สึกได้ว่ามันต่างกันตอนที่ดูมาถึงซีนเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนเราว่ามันรู้สึกผ่านเวลารู้สึกเหมือนมันเป็นช่วงเย็นแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่สีมันเปลี่ยนไปเสร็จแล้วพอตอนที่เข้าไปในร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือมันรู้สึกว่าเป็นเย็นแล้วจริงๆด้วยความที่มันเป็นไฟ indoor สีเหลืองอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออตอนนี้ก็คงแบบตอนเป็นตอนเย็นแล้วเนอะร้านมันก็เลยต้องเปิดไฟแต่ว่าภาพข้างหลังของร้านเนี้ยก็ยังคงเป็นภาพสีฟ้าเขียวเหลืองแล้วต่อแล้วแบบพวกที่นั่งมานั่งอะไรเงี้ยมันเป็นสีน้ำตาลเหลืองไปหมด เอ็ม วี ก็เลยยังคงคุมธีมได้อยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ เอ็ม วี สายตาหลอกกันไม่ได้ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสังเกตอะไรอื่นๆอีกก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ถ้าอยากให้เราคอมเมนต์ เอ็ม วี อันไหนที่เป็นของไทยเนี่ยก็ลองบอกดูเราจะลองวิเคราะห์ เอ็ม วี ของไทยกันดูบ้างว่ามีอันไหนน่าสนใจจริงๆเราว่า เอ็ม วี ตัวใหม่ของ Three Man Down ก็น่าสนใจนะที่เป็นแบบสไตล์โบราณหน่อยแล้วก็ เอ็ม วี ของ Alley ผ้าเช็ดหน้าอะไรเงี้ยก็ทำน่ารักมากๆที่เอานิตยสารโบราณมาทำก็นั่นแหละค่ะถ้าใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยลองทำวิเคราะห์ เอ็ม วี อันอื่นดูบ้างวันนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย